ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะขอบคุณทุกกำลังใจแหละที่แวะเข้ามาเนาะก็ขอบคุณมากๆครับ ถ้าทำสะพานยิ่งลำบากกันหมดหน้าปูนดึก สอดแจ้งนั่นแหละขัดมันนะดาดฟ้านะทำดาดฟ้าถ้าเป็นเทปูนดาดฟ้านะขัดหน้ามันตลอด ทำบ้านดีแล้วลูก แค่ว่าก็ตี 3เกือบทุกวันนั่นแหละถ้าขัดหน้ามันจะดึกหน่อยถ้างานเยอะแต่นี่เราเทเองไง อันนี้เราเทเองเราก็เทมาเยอะวันละ10 ลูกอย่างเงี้ยอย่างสูงเนาะสูงก็10 ลูกแค่นั้นก็พอ แต่ถ้า บางวันก็6 ลูกอันนี้6 ลูกก็พอแล้ว6 ลูกนี่ก็โอ้เยอะเนื้อเยอะถ้าเทบางนี่ก็เนื้อเยอะเหมือนกัน6 ลูก แล้วก็การนี้กว่ามันจะแห้งไง กว่ามันจะแห้งก็ลำบาก สะพานสูงนั่นแหละทำสะพานนี่ก็เทมันเป็นปูนสำเร็จเนาะเท มันก็ยังไม่เท่าไหร่สะพาน แต่มันโอนะได้โอนะพวกนี้ได้โอ มีงานโองานอะไรก็ได้เงินเยอะ สมัยก่อนมีโอเนาะมีโอมีอะไรแต่ก่อน ทำอยู่แถวกรุงเทพเนาะสมัยก่อนที่ทำอยู่กรุงเทพ สมัยก่อนที่ทำอยู่กรุงเทพมันจะมีงานโองานอะไรเยอะ เขาโฟร์แมนโอ้เยี่ยมเยี่ยมโฟร์แมนก็เงินเดือนเยอะเหมือนกัน เงินเดือนหลายหมื่นเนาะก็ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะขอบคุณมากๆแหละ เราเหลือเวลา2 นาทีเนาะ2 นาทีเนาะเตรียมหมวกไม้บุกมือก็ได้เลยเนาะจบไฟฟ้าไปทำสะพาน <laughs> ไม่เป็นไรมันทำได้หมดแหละ ขนาดบางคนจบปริญญาตรียังมาทำนาก็ยังมีเนาะมันเอาไม่แน่ไม่ได้หรอกไม่เกี่ยว บางทีสายวิชาที่เราเรียนไปนะมันไม่ได้ตรงกับ เราทำหรอกมันก็มีเยอะแยะ บางคนนะจบปริญญาตรีมาทำสวน work ได้เงินดีไม่ไปแล้ว ไม่ไปแล้วทำเกี่ยวกับปริญญาไม่ไปแล้ว ขุดดินอยู่บ้านแหละสบายทำงานอยู่บ้านก็ได้เงินอย่างเงี้ยบางคนทำสวนทำ อะไรทำกิจการเล็กๆน้อยๆแต่ดีกว่าเราเอาใบปริญญาเราไปทำนู่น มันเอาแน่ไม่ได้หรอก บางคนคิดว่าโอ้จบสูง จะต้องไปเรียนไปเป็นครูอย่างงี้ไปเป็นนั่นเป็นนี่ข้าราชการเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่บางคนก็ มาทำนาแล้วถ้าทำนาเขาได้ดีนะเขาได้ดีกว่านี่อีก ทำนาทำสวนทำอะไรเขาได้ดีกว่านี้อีกได้ดีกว่าที่เราจะไปนั่ง ไปเป็นข้าราชการนี่ไปนั่งอยู่โต๊ะทำงานเขียนปากกาอะไรอย่างนี้ดีกว่า ก็ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจเนาะขอบคุณมากๆที่แวะเข้ามากดไลค์กด love ให้เนาะ โบกไม้โบกมือกันได้เลยเนาะได้เวลาแล้วได้เวลาแล้ววันนี้ ครบ1 ชั่วโมงแล้วก็ น่าจะขออนุญาตละทุกท่านละลงไลฟ์เพราะว่า เดี๋ยวเขาทำงานแล้วเนาะเดี๋ยวจะเข้าทำงานต่อแล้วมันสายแล้วเริ่มสายเข้าไปสายเข้าไปแล้ว ก็ขอขอบคุณเนาะขอบคุณคุณยายขอบคุณแอดวายเนาะขอบคุณแอดวายขอบคุณคุณแม่จำลองเนาะขอบคุณ แม่กุศลขอบคุณเจฟอนขอบคุณคุณกิตเนาะ ขอบคุณ คุณวิภาเนาะขอบคุณใครหลายคนแหละที่เข้ามาก็ไม่ได้เอ่ยนามเข้ามาก็มีเนาะก็ขอบคุณมากๆขอบคุณมากมาก เพราะว่าได้เวลาแล้วได้เวลาแล้ว1 ชั่วโมงแล้ว1 ชั่วโมงแล้วเนาะก็ต้องขออนุญาตละลงไลฟ์ก่อนเพราะว่าต้องเข้าทำงานเนาะเหมือนเดิมแหละไม่มีอะไรเนาะก่อนนั้นแหละช่วงเย็นแหละเจอกัน ส่วนมากกลางวันจะไม่ค่อยได้ไปไหนเนาะอย่างมาก จะไม่ค่อยทันนะเพราะเรามาจับโทรศัพท์บางทีมันเขาก็ลงแล้วก็มีบางช่วงบางเวลาที่เราเคยไปประจำที่เขา ก็ขอบคุณคุณยายขอบคุณแอดวายเนาะขอบคุณคุณวิภาขอบคุณคุณเจพรขอบคุณคุณกิตเนาะขอบคุณ แม่กุศลขอบคุณคุณยายจำลองเนาะขอบคุณทุกกำลังใจเลยที่เข้ามากองหน้ากองหลังที่มาให้กำลังใจเนาะในเช้านี้วันนี้เราก็น่าจะขออนุญาตละลงไลฟ์ก่อนเนาะเพราะว่าต้องเดินทางเข้าทำงานแล้วก็ขอให้ทุกท่านทุกคน สุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนเนาะขอให้ร่ำขอรวยกันทุกคนเด้อวันนี้เราก็ขออนุญาตไลฟ์แค่นี้ก่อนนะครับบ๊ายบายโชคดีทุกคนนะครับบ๊ายบายครับ